กดแน่ๆเลย ก็อีกตัวนึงนะเป็นเกมนะฮะดาวน์โหลดเกมได้นะครับผมในส่วนของ White Game นะครับผม GTK Collect Trade นี่นั่น เราก็มา sign up กันเถอะ ดู เอาจริงนะฮะสำหรับใครที่แบบว่าจะ อะไรวะนะเลือกรูปภาพทีม ชึบชึบ ชึบชึบชึบ ใครที่จะพอสแล้วดูรหัสผมก็ดูไปไม่ได้เป็นอะไรนะฮะไม่ทำอะไรไม่ได้นะฮะผมเปลี่ยนรหัสทุกครั้งที่ผมไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ เดี๋ยวนะฮะขออนุญาตนะฮะ ทีม Chess VP อ้าวชิบหายแล้วมันส่งอะไรมาให้กูเนี่ยเอาเล่นเกมโอเค นี่ verification code ลุยลุย เราต้อง sync in นะฮะ wallet ของเราก่อนนะครับผมซึ่งเอาจริงในการ sync in เนี่ยมันแต่ละครั้งเนี่ยมันไม่ยุ่งยากเลยนะมันเข้าครั้งเดียวปุ๊บมันจบเลยนะ verify on เรียบร้อย ผมดาวน์โหลดเกมมาเล่นนะครับผมอยากรู้เงินเกมเป็นยังไงนะอยากรู้ฮะอยากรู้ต้องลอง โหลดเกมผ่านวิดีโอ ที่จริง มีมันแวร์ด้วยว่ะ กูควรโดดผ่าน Epic มากกว่าเฮียอย่างนี้ ไม่อย่างนี้ไม่ปลอดภัย โดดผ่าน Epic แล้ว ชิบหาย โดดผ่านหน้าเคาน์เตอร์แม่งไม่ปลอดภัยเว้ยเกิดอะไรขึ้นวะ เราแนะนำนโยบาย โอเคครับรู้แล้วครับ โอ้ Epic มีนโยบายการป้องกันข้อพิพาทในซอฟต์แวร์อยู่นะครับผมซึ่งถือว่า ค่อนข้างดีนะ นี่มันเดี๋ยวนะทำไม game card บ้าอะไร18บวกวะ กูดูผิดหรือเปล่าเนี่ย อ๋อไม่ทั่วไปตกใจหมดเมื่อกี้เห็น18บวก มันดูน่ารักนะผมว่าไม่น่ารักเว้ย อ่ะกดดาวน์โหลด ผมใช้ Epic ดาวน์โหลดนะเพราะว่าผมลองโหลดเมื่อกี้นี้ผมรู้สึกมีความเสี่ยงนะครับเกิดขึ้นนะครับผมแล้วผมก็มองว่าถ้ากูกดไปกูน่าจะโดนไวรัสหาแดกอะไรสักอย่างแน่ๆเลยนะครับผม ถือคตินะครับปลอดภัยไว้ก่อนนะฮะ Epic Game ผม อยู่ไหนวะเนี่ย สำหรับใครนะครับผมที่ เป็น คนที่อยากจะลองเล่นเกมนะครับผมหลายๆอย่างดูเนี่ยผมมองงี้ครับผมว่าถ้าคุณกดเข้าเว็บไซต์โดยตรงนะครับมีความเสี่ยงอยู่นะครับผมเพราะว่ามันยังใหม่อยู่เนาะแล้วมันอาจจะมีโดนบั๊กนู่นนี่นั่นนะครับผมหรือมันแวร์นะครับผมหรือแม่งทุกอย่างที่เป็นไปได้นะครับผมโดนคุณได้นะฮะซึ่ง ผมไม่อยากให้คุณเสี่ยงโดยเปล่าประโยชน์นะครับผมหรือเสี่ยงโดยแบบไม่ฉลาดนะฮะอย่างนั้นไม่ใช่เรื่องดีนะครับผม กูใส่รหัสซ้ำซ้อนจังวะชีวิตนี้ บางทีผมก็คิดนะครับผมว่ารหัสผมซ้ำซ้อนเกินไปหรือเปล่า บางทีกูก็เบื่อนะเนี่ย บางทีกูก็เบื่อเกิน เอ้ยเอาวะ remember device มา เอา confirm อ่ะ confirm คือการทำอย่างนี้มันปลอดภัยไว้ก่อนนะครับมันปลอดภัยไม่ใช่ปลอดภัยไว้ก่อนปลอดภัยมากๆเลยครับผม บางทีมันปลอดภัยเกินไปนะฮะจนแบบผมรู้สึกว่า ปลอดภัยเกินไปเปล่าวะ นะครับ บางทีผมก็คิดนะว่าปลอดภัยเกินไปนะ นี่ผม install แล้วนะครับผมอยากลองเล่นนะฮะเราต้องได้เล่นนะฮะ Early Access นะครับผม ต้องบอกนะการเป็น Early Access มันไม่ได้หมายความว่ามันจะปลอดภัย 100% นะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาเริ่มต้นนะครับผมหรือจะทำนู่นนี่นั่นนะครับผม1 2 3 4 ในชีวิตของคุณนะครับผมจำเป็นที่ต้องระมัดระวังอย่างดีนะครับผมและปลอดภัยไว้ก่อนนะครับผมอย่าประมาทนะครับผมในการเข้าถึงนะครับผมอะไรก็ตามนะ คือตัวเกมมันมี ระบบที่ง่ายนะครับผมสำหรับการเข้าถึงนะผมว่าอย่างนั้นนะ
รีวิวบุฟเฟ่อาหารเช้าที่แคนทอรี่โฮเทลอยุธยา ห้องอาหารที่เนี่ยกว้างมากๆ ที่นั่งก็มีให้เลือกเยอะด้วยค่ะ โซนตรงกลางจะเป็นเมนูอาหารไทย แล้วก็เป็นเมนูอาหาร
โอ้ ย กดไม่ติดโว้ย โอเคครับตอนนี้เรามาเข้าสู่เกม Rise TCG นะครับผม ผมไม่ได้ซื้อการ์ดเกมหรืออะไรมาเลยนะครับเพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้นะครับผมใช้ Unity ในการใช้นะครับผมซึ่งดูจากวิธีการในการใช้งานก็ไม่น่ายากอะไรขนาดนั้นมีอีเมลด้วยวะคืออะไรวะ ต้องสมัครเลยเหรอ สมัครเลยเหรอ สมัครอะไรอะอีเมลอะไรวะ เดี๋ยวนะ หรือกูสมัครไปแล้วเมื่อกี้กูสมัครหรือยัง สมัครหรือยัง เดี๋ยวเมื่อกี้กูสมัครเนี่ย ก็ป้อมใช่ account เอ๊ะ กูสมัครหรือยังวะเมื่อกี้นี้ ใช่ไหมสมัครแล้วใช่ไหม ใช่ดิ งงสับสน เดี๋ยว สับสน กูสมัครยังวะ เฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะ คืออะไรวะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10งั้นแสดงว่ามันก็ต้องเป็นอีเมลจากตัว นั้นสินะใช่แล้ว กูเดาเอาล้วนๆเลย อ๋อใช้ได้เหมือนกันเยี่ยมถือว่าเรียนเดียวนะฮะ เย่เล่นเพื่อปลดล็อก ระบบมันรู้สึกว่าช้าไปหน่อยหรือเปล่า เอ้ยใช้ได้เว้ยมีไอ้นี่อยู่ มี33ในเด็ก คุณต้องเลือกก่อน โอ้ เฮ้ยชอบกรรไกรกระดาษค้อนเอ้ยชอบ เฮ้ยตลกตลก เลือกหยิบการ์ดมา5ใบสำหรับการครั้งแรก เริ่มต้น คุณต้องเลือก1ใบ มาเกณฑ์เพราะว่าเพื่อตัดออกFlying Pudgy เธอขึ้นเป็นอินดีกว่า คุณต้องเลือกตัวหนึ่ง5ตัว ดอกการ์ดลงไปเลยลูกพ่อ ใน Jobs เราก็ลอยฝั่ง Turns มีปลาข้างหลัง Fishing Road Card คืออะไรวะ ลงไปเลยไฟพัชจี้ของกูรู อ๋อสองอันนี้คือนี่เอ้ยไม่ยากไม่ยากเล่นไม่ยาก รออีกฝั่งลง ซึ่งพออีกฝั่งลงเสร็จปุ๊บเราก็ใช้การ์ด จั่วการ์ดไปเลยลูกพ่อ Action Times White Checks ไม่มีตัวอะไรลงกันเหรอ งั้นก็เจอพลัง สุดยอดไฟปัจจี้ของกูรูซะ มันดูน่ารักเกิน เฮ้ยไม่โหดเลยวะ ไม่มีแบบพัดจี้หักคออย่างนี้เหรอ เกมมันไม่โหดเลยอะ คนที่สอง ลงไปเลยลูกพ่อ ฟิชคอร์ส ผ่าน ศัตรูไม่ ลงการ์ดต่อสู้เลยว่ะ มันจะกากกันไปแล้วโอ้โหไม่งลงสี่มาเลยเว้ย มึงลงสี่เลยอ่ะจิตใจมึงทำด้วยอะไรกันเนี่ย สะท้อน เหรอ ซองซองซอง โอ้โอ้โห ไม่โหดเท่าไหร่ อยากเห็นความโหด อยากเห็นความโหดของพัชจี้ สไลด์ The Color พัชจี้เฟรน โอ้มันก็ไม่ง่ายนะเนี่ยแต่ก็สนุกดี ลูกไลท์พัชจี้เคาน์เตอร์มันมี6 บวก 2ก็จะแรงขึ้นก็ต้องพูดอยู่แล้วก็ต้องแรงขึ้นอยู่แล้วสิ คืออะไรวะ อ๋อ มันก็ต้องรอลงการ์ดก่อนแล้วก็ถึงใช้ Time Act ได้เหรอ ต้องลองเล่นแบบจริงๆจังๆฮะ เพราะว่านี่เป็นสอน ซึ่งตู่ไม่เข้าใจเลยอะ คือถ้าเป็นเหมือน summoner มันก็จะเป็นแบบแต่ละท่าเนาะซึ่งผมมองโอเคนะ ก็เราอาจจะ เก็บทุน ผมมีการเชื่อมจิตกันด้วยฮะ นอนสามอ๋อ เอ้ยไอเดียดี วิธีการใช้ท่าไอเดียดี เมื่อพัชจี้2ตัว นี่มัน สลับซะไส้ติ่งแตกอะผมว่า Get duration Need card 15 ใบนี้เริ่มจากการ โอเค In play mini card 15 การ์ดนี่ก็คือทำ อยู่ไซส์วิน เมื่อเพนกวิน enter you handle the ค้างนะ คืออะไรวะทำไงต่อวะ ผมว่าจะเป็นบั๊กอยู่อะแต่ก็โอเคนะผมว่าดูสนุกดี ทำไงอะ ไหนขอลองเจอกับ player หน่อยดิ มันจะขนาดไหนชวะ ลงการ์ดไม่ได้ EP ไม่พอ โอ้แม่งใช้การ์ดไฟ action time ก่อนเลย มึงยานกูก่อนเลยเนี่ยทำไมจิตใจมึงทำด้วยอะไร เออโดนไปละสอง ไม่มีฉากตุ้มตามกำลังตีกะหรี่ปั๊บ เอ้าลงไม่ได้เอ้าทำไมมันโอ้ย โอ้ยโน ลงไม่ได้เลยสักไปที ลงไม่ได้เลยอะ การ์ดกูทำไมมัน แพ้ขนาดนี้ชีวิต กูลงการ์ดอะไรไม่ได้เลยกูตายแน่ โดนไป2แล้วฮะ อ้วกแล้ว ไม่กูยอมแพ้ยอมแพ้ก็ได้ ผมยอมแพ้ก็ได้ครับ โอ้ ไม่ง่าย เล่นระดับสูงๆนี่คือคอลเลคชันนี่ต้องแบบเป๊ะมากนะ มีเปิดการ์ดอะไรมี enter card โค้ดนี่ สุดโหดสำหรับใครที่อยากมาเล่นมาลองเล่นดูได้นะครับผมสนุกดีผมว่าไปเจอกันใหม่สวัสดีครับ